สนับสนุนโดย
รุ่นใหม่ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power
สกอตรังนกแท้ รอยัลพรีเมียม และสูตรไซลิทอล เข้าถึงอย่างเข้าใจเร็วทุกที่เพื่อทุกคน ดี แท็ก สี่ จี Hotels Combine ช่วยเปรียบเทียบราคาโรงแรมจากเว็บไซต์ท่องเที่ยวชั้นนำของโลก สองความอร่อยเหนือระดับจาก Dutch Mill Premium Milk บ้านและคอนโด โดยบริษัทลลิล Property จำกัดมหาชน บ้านที่ปลูกเป็นความตั้งใจที่ดี
ทหารทำบันทึกห้ามเคลื่อนไหวขัดกฎหมายความมั่นคง จตุพร ณัฐวุฒิก่อนปล่อยตัว หลังถูกคุมตัวจากตลาดมหาชัยไปค่ายทหาร ขณะเตรียมเดินทางไปอุทยานราชภัฏ จับตาที่ประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้ พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนั่งเป็นประธานแทนนายกรัฐมนตรี ถกวาระร้อนมาตรการดูแลรักษาความปลอดภัย ขณะที่กระทรวงคมนาคม เตรียมเสนอแผนการลงทุน ยี่สิบ โครงการ มูลค่า หนึ่งจุดเจ็ด ล้านล้านบาทกระตุ้นเศรษฐกิจ ศาลสั่งจำคุก สอง ปี คุณหญิงจารุวรรณเมนทกา ฐานเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ อ้างจัดสัมมนาเท็จ สอดแทรกจัดงานกฐินที่จังหวัดน่าน ขณะที่เจ้าตัวขอประกันตัวเพื่อยื่นอุทธรณ์ต่อ รวบรวมทุกข่าวเด่น เน้นทุกประเด็นสำคัญ ทันทุกสถานการณ์ ในเก็บตกจากเนชั่น โดยกนกรัฐวงศ์สกุล ธีระธัญไพบูลย์ วีนารัตน์เลาหะภัคกุล และกฤษณะละไล
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทาง Nation ที วี ทุกท่านนะคะ และสวัสดีท่านผู้ฟังทาง เก้าสิบจุดห้า เอฟ เอ็ม ทุกท่านด้วยค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่เก็บตกจาก Nation ภาคเช้านะคะ วันนี้เริ่มต้นเดือนใหม่นะคะ วันอังคารที่ หนึ่ง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ
นี่เข้าสู่เดือนสุดท้ายของปีแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
อืม
นะก็ตื่นเต้นนะ
ใช่
วันที่หนึ่งธันวาคมแล้วนะฮะพอถึง
แต่อากาศยังร้อนเหมือนเดิมเลยอะ
แต่วันนี้ก็เริ่มโอเคโอเคนะ
โอ้เหรอ
เริ่มโอเคโอเคตอนเช้าๆเนี่ยนะฮะเย็นๆขึ้นนะครับก็น่าจะสัมผัสได้เนี่ยวันนี้ผมว่าวันเนี้ย
อืม
พอจะเห็นผลหน่อย นะครับ
หมายถึงเย็นๆหน่อย
เย็นๆหน่อย
เออ เออเออ
นะครับแล้วก็ ก็เข้าสู่เดือนใหม่นะครับธันวาคมแล้วก็เป็นเดือนสุดท้ายของปีเป็นเดือนที่ผมว่าทุกคนทั่วโลกก็จะรู้ว่าเป็นเดือนแห่งความรื่นเริงเตรียมเฉลิมฉลองกันนะครับในแต่ละประเพณีของแต่ละชาติไปนะฮะทางเอเชียก็แบบหนึ่งทางจีนก็แบบหนึ่งทาง
ครับ
ยุโรปก็แบบหนึ่ง
อืม
นะครับเราเนี่ยก็ก่อนเลยก็เดี๋ยววันสุดสัปดาห์นี้วันที่ห้าก็ต้องพร้อมใจกันนะฮะจุดเทียนถวายพระพรนะครับ
ครับ
ค่ะ
ให้กับองค์ในหลวงของเรานะครับ
อืม
แล้วก็ ต้อนรับเข้าสู่เดือนใหม่เดือนแห่งการเฉลิมฉลองวันนี้ทาง Nation ที วี นะฮะก็ได้มอบของขวัญให้กับท่านผู้ชมนะที่อยู่ตรงด้านขวาของคุณธีระนะครับ
อ๋อนี่ นี่นะฮะ
นี่ฮะจากทาง Prima Art นะฮะก็เป็น Prima Art นี่อยู่ภายใต้บริษัท Prima Gold International จำกัดนะครับซึ่งเป็นหนึ่งในเครือบริษัท Pranda Jewelry จำกัดมหาชนชื่อนี้เราพอได้ฟังพบรู้เลย
ครับ
นะครับว่า ทองคำบริสุทธิ์ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นี่เขาเป็นเจ้าเลยนะฮะนี่นะครับบริษัท Pranda Jewelry จำกัดมหาชนได้นำงานศิลปะจากทองคำบริสุทธิ์ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นงานหัตถศิลป์ด้วยนะฮะที่รังสรรค์ภายใต้การออกแบบโดยผู้เชี่ยวชาญทำให้แต่ละชิ้นงานมีความงดงามแล้วก็ประณีตนะเหมือนกับศิลปะขั้นสูงและก็ที่สำคัญคือมีความหมายที่เป็นมงคลเหมาะสำหรับเป็นของขวัญสื่อความปรารถนาดีและเป็นสิริมงคลแก่ผู้ที่ครอบครองถ้าท่านเตรียมเอาไว้ที่จะมอบเป็นของขวัญนะครับให้ในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ลองดูนะครับล่าสุด Prima Art นะฮะก็มี New Collection เป็นม้าสง่างามจากทองคำบริสุทธิ์ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมีความงดงามและก็สง่างามสมชื่อเหมาะกับผู้บริหารนักธุรกิจ ใช้สัญลักษณ์ของม้าที่แสดงถึงความกระตือรือร้นเข้มแข็งปราดเปรียว มาออกแบบเป็นกลุ่มเลยนะฮะ มีที่วางโทรศัพท์มีที่เสียบปากกา
อืม
มีที่วางนามบัตร
ครับ
และที่เปิดซองจดหมาย
อืมอืม
นะครับเสริมมงคลบนโต๊ะทำงานให้ก้าวหน้าประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะฮะนำความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ชีวิตเหมือนกับม้า
อืมนี่ฮะ
นะฮะ ที่พุ่งทะยานไป
เป็นคอลเลกชันม้า
นี่ แล้วก็ช่วง นี่ฮะเป็นคอลเลกชันเลยนะฮะ
ใช่ฮะ
มีที่เสียบปากกาใช่ไหมฮะ
อ่านี่อันกลางนะฮะอันกลาง
อันกลางนะฮะแล้วก็มีที่ วางโทรศัพท์
ครับ
วางโทรศัพท์อันนี้ป่ะ
อันนี้เหรอ
อันลิมป่ะใช่ป่ะเอ้ยไม่ใช่
อันนี้น่าเสื่อมอันนี้ที่วางนามบัตรนะอันนี้นะอันนี้นะฮะ
ที่วางนามบัตร อ่าฮะ นี่นะครับ
แล้วก็วางโทรศัพท์อันนู้น
ใช่เป็นชุดเลย
ใช่ แล้วก็ที่เปิดซองจดหมายอันนี้
อ่าโอ้โหมีที่เปิดซองจดหมายด้วย
นี่นี่นี่
อ่ะขอขอดูที่
อ่านี่ยื่นให้เข้ากล้องมา
อ่านี่นี่ นี่ เอาละ
ใส่เบอร์โทรศัพท์ไว้ด้วยนะฮะ ท่านที่สนใจนะครับสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับที่ร้านพรีมาโกทุกสาขาทั่วประเทศหรือเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง เจ็ด สี่ ห้า หก หนึ่ง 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 ศูนย์ สอง เจ็ด สี่ ห้า หก หนึ่ง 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 ต่อ หนึ่ง สอง ห้า หรือ หนึ่ง เก้า สอง นะครับ
ครับ
ศูนย์ สอง เจ็ด สี่ ห้า หก หนึ่ง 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 ต่อ หนึ่ง สอง ห้า หรือ หนึ่ง เก้า สอง นะครับและวันนี้ทางด้านบริษัทแพนด้าก็มอบนะฮะไม่ได้มอบชุดมาให้แต่มอบเป็นค้างคาวทองคำนำโชค
อืมอืม
นี่ให้สมกับนี่ มีเบอร์โทรศัพท์ไหมฮะไม่มี
ก็คือค้างคาวที่อยู่ในกรอบนะคะที่ท่านผู้ชม
ใช่
ดูอยู่นะคะเดี๋ยวซูมเข้ามาให้ได้เห็นนะคะคืออันนี้นะคะนี่คือสิ่งที่เราจะมอบให้กับท่านผู้ชมนะคะความหมายของค้างคาวทองคำก็คือความมั่งคั่งร่ำรวยโชคดีเจริญรุ่งเรืองแล้วก็มีอายุยืนยาวเป็นแผ่นภาพทองคำฉลุลายนะคะก็ร่วมสนุกกับทางรายการค่ะพิมพ์ข้อความว่า
นี่นะฮะ
Prima Art ส่ง เอส เอ็ม เอส นะคะมาที่เบอร์ สี่ สอง สี่ ศูนย์ สาม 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 นะคะแล้วก็ ลุ้นรับค้างคาวทองคำนำโชคที่ว่านี้หนึ่งรางวัลเดี๋ยวเราจะประกาศผู้โชคดีวันที่สี่ธันวาคมนี้ค่ะก็คือวันศุกร์นี้นะคะ
ใช่ฮะก็เป็นแผ่นภาพทองคำฉลุลายนะฮะให้สมกับเป็นปีนักษัตริย์ค้างคาว
เหรอ
ชวดฉลูการถอมบรมเสงมะเมียมะแม่ค้างคาวจอกุล
ค่ะ
มีที่ไหนฮะข่าวจอคุณ
จ้ะ เด็กๆฟังแล้วงงแหละเด็กๆฟังแล้วเดี๋ยว
ไม่มี
error เออ error ไปหมด
ลุงพูดเล
ลุง่
ปีหน้าปีอะไรปีวอกใช่ไหม
นแหมปีวอกฮะ
ปีวอก
ปีวอกฮะเออถูกด้วยเธอเบอร์โทรศัพท์เก่งมากนะฮะ
อืม
ครับ
เก่งมากๆเพิ่งพิมพ์เมื่อกี้เนี่ยหมึกยัง
อ่า
เปียกๆอยู่เลย นี่นะอ่ะก็ส่งคุยข่าวแล้วก็พิมพ์คำว่า Prima Art นะฮะส่งมานะครับ
ครับ
แล้วก็วันนี้
เอาผมอีกสักเรื่องหนึ่งนะครับ
มีอะไรฮะ
ก็วันนี้นะฮะจะเป็นวันแรกที่ทางกรมธนารักษ์นะครับ ซึ่งได้มีการจัดทำเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสที่สหภาพวิทยาศาสตร์ทางดินนานาชาตินะครับได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายรางวัลนักวิทยาศาสตร์ดินเพื่อมนุษยธรรมนะครับเหรียญนี้ก็ออกมาเป็นที่ระลึกนะครับจากกรมธนารักษ์นะครับเหรียญนี้จะเป็นเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกสามชนิดราคานะครับที่เห็นอยู่ในภาพเป็นเหรียญกษาปณ์ทองคำขัดเงา
อืม
อันนี้เป็นชนิดราคา หนึ่งหมื่นหกพัน บาทแต่จำหน่ายราคาเหรียญละ สามหมื่น บาทนะครับ แล้วก็มีเหรียญกระสาบเงินขัดเงาชนิดราคาแปดร้อยบาทนะครับก็จำหน่ายราคาเหรียญละ หนึ่งพันหกร้อย บาทแล้วก็เหรียญกระสาบโลหะสีขาวนะครับทองแดงผสมนิกเกิล จ่ายแลกราคาเหรียญละยี่สิบบาทนะครับนี่นะฮะก็เปิดจำหน่ายจ่ายแลกได้ตั้งแต่วันนี้นะครับหนึ่งธันวาคมก็ไปที่ส่วนกลางนะครับหน่วยรับและจ่ายแลกเหรียญกระสาบกรมธนารักษ์ที่ถนนจักรพงศ์นะครับอยู่ภายในพิพิธภัณฑ์เหรียญนะครับหรือจะไปที่กรมธนารักษ์ซอยอารีสัมพันธ์ตรงถนนพระรามหกนะครับหรือว่าจะไปที่ สำนักบริหารเงินตราที่ถนนพหลโยธิน ถนนถนนพหลโยธินที่ปทุมธานีนะครับนี่นะฮะก็เชิญได้นะครับแล้วก็สำนักงานธนารักษ์พื้นที่เจ็ดสิบหกพื้นที่ทุกจังหวัดทั่วประเทศนะครับ เปิดให้ จำหน่ายจ่ายแลกวันนี้วันแรกนะครับ
ใช่
เหรียญสวยนะฮะ
ถ้าท่านมีเวลาท่านอยากจะให้ท่านไปที่พิพิธภัณฑ์ของทางกรมธนารักษ์นะ
อยู่แถวไหนฮะ
อยู่ตรง ตรงเอ่อ ใกล้ๆกับใกล้ๆกับสนชนะสงคราม
แถวบางลำพูแถวนั้นนะอ๋อ
แถวบางลำพูแต่ฝั่งตรงข้ามนะ
อ่าอ่าแถวสนชนะสงคราม
ฝั่งตรงข้ามใช่อยู่ฝั่งเดียวกันกับวัดน่ะ
อ๋อ
อยู่ตรงอยู่อยู่ตรงฝั่งเดียวกับวัดแล้วก็เดินมาตรงเดินมาที่สนามหลวง
คือถ้าทะลุเข้าสารมาก็เจอ
อ่าใช่แต่ว่าต้องเดินมาทางสนามหลวงนะตรงหัวโค้ง
เออใช่ไหมเออ ครับ
ที่จะไปทางสะพานพระปิ่นนะ
อ๋อ
ตรงนั้นแหละเข้าไปดูนะฮะจะเห็นที่มาที่ไปของเหรียญกระสาบ
อืม
บ้านเราทุกรุ่นนะฮะตั้งแต่เก่าจนปัจจุบันแล้วก็มีเหรียญของนานาชาติด้วยผมว่าดีนะไปดูเหรียญของประเทศเพื่อนบ้านเราในอาเซียนด้วยนะฮะดูแล้วก็เพลินมากเลย
อืม
ตั้งแต่สมัยที่ยังเป็น ก่อนพดด้วงอีกอ่ะเป็นหินน่ะ
โอ้โหอย่างนั้นเลยใช่ไหมคือ
โอ้โห
เออ
ย้อนไปไกลอย่างนั้นเลย
ใช่ตั้งแต่เป็นหินเลยอ่ะ
เออเออ
อ๋อแล้วก็ให้ให้อ๋อใช้หินอย่างนี้ในการแลกนะ
อ๋อ อืมอืมอืม
อืม
เป็นเป็นโลหะเป็นอะไรสักอย่าง
อืมอืม
อืม
นี่นะครับ
อืม ก็เชิญได้นะคะใครที่สนใจแล้วก็วันนี้วันที่หนึ่งธันวาคมนะคะเป็นวันเอดส์โลกนะคะ
เชิญได้นะฮะ อ๋อ
เป็นประจำทุกปีเลยนะคะเอาสำหรับใน ประเทศไทยก็แล้วกันนะคะดูสถิติก็เริ่มตั้งเริ่มมีการระบาดเมื่อสามสิบปีที่แล้วจนถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ ก็จะมีผู้ติดเชื้ออันนี้เฉพาะในประเทศไทยติดเชื้อ เอช ไอ วี แล้วก็เป็นผู้ป่วยเอดส์นะคะเป็นผู้ใหญ่สะสมแล้วทั้งสิ้นประมาณ หนึ่งล้านสองแสนหนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเก้า คนเสียชีวิตแล้ว เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสามสิบหก คนยังมีชีวิตอยู่อีกประมาณ สี่แสน กว่าคนนะคะส่วนปีนี้ปี ห้าแปด มีผู้ติดเชื้อรายใหม่ประมาณ เจ็ดพั พันสามร้อยยี่สิบสี่ คน ในจำนวนนี้ส่วนใหญ่ประกอบด้วยกลุ่มชายรักชาย กลุ่มผู้ทำงานให้บริการทางเพศ แล้วก็กลุ่มผู้ติดยาเสพติดที่ใช้เข็มฉีดยาร่วมกันนะคะ
อืม
ถ้าเกิดว่าพิจารณาจากช่วงอายุก็พบว่าส่วนใหญ่เป็นกลุ่มที่อยู่ในช่วงอายุวัยรุ่นนะคะ อันนี้สำหรับประเทศไทย คุณหมออำนวย กาจีนะอธิบดีกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขนะคะ ก็เอาข้อมูลมาเปิดเผย แต่ถ้าเกิดว่าเอาดูในระดับโลกเลยนะคะ เอาปีที่แล้วปี ห้าเจ็ด มีผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี ทั่วโลกสะสม สามสิบหกจุดเก้า ล้านคน ปี ห้าเจ็ด มีผู้ติดเชื้อรายใหม่ สอง ล้านคน มีผู้เสียชีวิตเนื่องจากโรคเอดส์ หนึ่งล้านสองแสนคนด้วยกันค่ะ เพราะฉะนั้นสำหรับประเทศไทยปีนี้ปี ห้าแปด เอาปีเดียวเลย มีผู้ติดเชื้อรายใหม่ เจ็ดพันสามร้อยยี่สิบสี่ คนนะคะ เพราะฉะนั้นการลดจำนวนผู้ติดเชื้อโรค ติดเชื้อ เอช ไอ วี ก็ยังถือว่าเป็นโจทย์ที่ยังท้าทายอยู่ที่ทางกรมเนี่ยก็จะ ดำเนินการให้ได้นะคะ ตั้งเป้าหมายเอาไว้ สาม เรื่องหลักด้วยกัน หนึ่ง ก็คือนโยบายถุงอนามัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็คือรณรงค์ว่าให้ใช้ถุงถุงยางอนามัยทุกครั้งที่มีเพศสัมพันธ์นะคะ อันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็ได้ผลที่สุดนะคะในการป้องกันการติดเชื้อนอกจากนี้ก็ต้องไม่ใช้เข็มฉีดยาร่วมกับผู้อื่น สอง ค้นหาผู้ติดเชื้อรายใหม่ให้เร็ว จะได้นำเข้าสู่ระบบการรักษา ไม่ให้เก็บตัว
ครับ
สาม การได้รับยาต้านไวรัสโดยเร็ว ไม่ต้องรอให้ระดับภูมิคุ้มกันเม็ดเลือดขาวหรือว่า ซี ดี โฟร์ ในเลือดต่ำถึงระดับหนึ่งเหมือนเมื่อก่อน ตรวจเจอว่าติดเชื้อปั๊บให้ยาต้านไวรัสทันที ทำความเข้าใจกับผู้ติดเชื้อว่าต้องมารับยาอย่างต่อเนื่อง กินยาอย่างต่อเนื่อง ผู้ติดเชื้อก็จะได้รับยาต้านไวรัส ซึ่งก็จะเป็นคนที่มีคุณภาพชีวิตที่ดีได้นะคะ แล้วก็นอกจากนี้ ยังมีอีกหนึ่งประเด็นที่สำคัญแล้วก็พูดกันทุกครั้งเลยนะคะ ก็คือว่า เราทุกคนสังคมนี่แหละค่ะ จะต้องไม่ไปตีตราผู้ติดเชื้อ นะ จะต้องสร้างความเข้าใจ สร้างความรู้ แล้วก็สร้างทัศนคติเชิงบวกเกี่ยวกับโรค เอช ไอ วี โรคเอดส์ด้วยนะคะ เพื่อที่จะลดการรังเกียจหรือว่าการเลือกปฏิบัติในทุกระดับของสังคมค่ะ
ใน เจ็ดพันสามร้อยยี่สิบสี่ คน ซึ่งเป็นผู้ติดเชื้อรายใหม่ประจำปีนี้นะครับ ครึ่งหนึ่งท่านผู้ชมฮะเป็นกลุ่มชายรักชาย
อืม
นะครับ กลุ่มชายรักชาย คือเอสเนี่ยจะติดกันได้ก็ โดยวิธี พวกชายรักชายนะครับ ซึ่งก็มีการร่วมเพศทางทวารหนักนะครับแล้วก็กลุ่มผู้ที่ติดยาเสพติดที่ใช้เข็มฉีดยาร่วมกัน เขาแบ่งเอาไว้นะฮะว่า เจ็ดพันสามร้อย เนี่ยนะครับเป็นชายรักชายครึ่งหนึ่งนะฮะก็ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ คู่นอนฉาบฉวยใช้คำดีมากนะ
อืม
คู่นอนฉาบฉวยเมื่อก่อนเนี่ยจำได้สัมสอนทางเพศโอ้ใช้คำแบบแต่นี่ก็บอกคู่นอนฉาบฉวยโอ้โห ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ คู่นอนประจำนะฮะก็คือแฟนสามีภรรยานะฮะ
อืมอืม
ก็ แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ผู้ให้บริการทางเพศ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับใช้เข็มฉีดยาร่วมกันอีก ห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
เห็นไหมฮะใช้เข็มฉีดยาร่วมกันก็คือพวกที่เสพยาเสพติด
ครับ
เสพยาเสพติดแต่มากสุดเนี่ยยังเป็นกลุ่มชายรักชายนะครับ เจ็ดพันสามร้อยยี่สิบสี่ คนผู้ติดเชื้อรายใหม่นะครับตอนนี้ ปีนี้ผู้ที่เป็นเอดส์แล้วก็ยังมีชีวิตอยู่ในเมืองไทยก็ สี่แสนสองหมื่นหกพัน กว่าคนนะครับ โรคนี้ก็เป็นมา สามสิบ ปีแล้วนะฮะที่ค้นพบเจอผมยังจำได้เลยคนแรกที่เป็นเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด นะฮะ เป็นตรวจค้นพบตอนกลางปีแล้วปลายปีตายเลย
โอ้เร็วนะ
อืม
ตอนนั้นนะ
อืม
เป็นประเดิมเลย
ครับ
แล้วตอนนั้นก็เริ่มจะน่ากลัวมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนะครับ
ปีสองเจ็ดนะ
ปีสองเจ็ด สองห้าสองเจ็ดนะฮะ
อืม
คุณหมออำนวยบอกว่าใครที่ประเมินนะคะว่าตัวเองอาจจะเสี่ยงต่อการ รับเชื้อ เอช ไอ วี เนี่ยก็เข้าไปรับการบริการปรึกษาแล้วก็ตรวจ เอช ไอ วี ได้ที่โรงพยาบาลของรัฐทุกแห่งนะคะจะได้รู้สถานะการติดเชื้อของตัวเองถ้าติดเชื้อก็จะได้รับการรักษาทันทีวางแผนดูแลสุขภาพได้รวดเร็วก็จะทำให้ร่างกายนั้นแข็งแรงนะคะนอกจากนี้ยังช่วยป้องกันการถ่ายทอดเชื้อ
อืม
เอช ไอ วี ไปยังคู่ของตัวเองอีกด้วยหรือว่าจะโทรไปปรึกษาสายด่วนกรมควบคุมโรคก็ได้นะคะหนึ่งสี่สองสองค่ะทุกวันนี้ยาทันสมัยขึ้นนะคะ
อืมใช่ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณรู้เร็วรับยาเร็วนะคะปฏิบัติตัวอย่างที่คุณหมอเขาบอกกินยาอย่างต่อเนื่องตรงเวลาเนี่ยคือใช้ชีวิตได้ตามปกติสุขภาพแข็งแรงเลยนะคะ
อืม
อืม
ท่านผู้ชมครับเมื่อคืนนี้เวลาห้าทุ่มนะครับมีชาวต่างชาติกระโดดลงมาจาก
ครับ
ห้างเทอร์มินอล ทเวนตี้วัน นะครับก็ซอยสุขุมวิท สิบเก้า ก็ไปตรวจสอบดูนะครับที่บริเวณด้านหลังของห้างซึ่งเป็น ลานจอดรถทางเข้าห้างนะครับบริเวณชั้นหนึ่งก็เจอศพของชายต่างชาตินะครับก็อยู่ในสภาพที่นอนคว่ำหน้าใบหน้าผิดรูปนะครับ เสียชีวิตมาแล้วตอนนั้นไปดูก็ประมาณสัก สองถึงสาม ชั่วโมงจากการตรวจสอบก็มีเงินสด ทั้งสกุลเงินไทยสกุลเงินฮ่องกงจำนวนหนึ่งนะครับเอกสารระบุชื่อและก็บัตรเครดิตต่างๆซึ่งก็ตรวจสอบจากกล้องวงจรปิดก็พบว่าผู้ตายเนี่ยเดินอยู่บริเวณชั้นสามของลานจอดรถก่อนที่จะปีนราวกั้นของอาคารแล้วก็กระโดดลงมาจากชั้นนั้นนะครับ เป็นชาวฮ่องกงชื่อว่ามิสเตอร์หว่องชีหลุงอะไรนี่แหละฮะอายุเจ็ดสิบสี่ปีแล้วครับ
อืม
อายุเจ็ดสิบสี่ปีแล้วนะฮะมากระโดดตึก เสียชีวิตในบ้านเราแล้วก็เลือกที่บริเวณห้างด้วยนะฮะเออแปลกนะฮะ
แต่จริงๆคือกระโดดลงมาจากลานจอดรถ
ใช่ครับ
นะไม่ไม่ไม่ใช่ตัวห้างซะทีเดียวอะนะคะ
ใช่ครับ
นี่เอามีอยู่เรื่องหนึ่งนะฮะเป็นเรื่องของคนที่อาศัยอยู่ในคอนโดมิเนียมนะครับเขาก็ไป ให้ข้อมูลมานะจาก คนที่พักอยู่ในคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งแถวซอยเพชรบุรีซอยเก้านะฮะ เขาก็ให้ข้อมูลมานะครับว่าที่คอนโดมิเนียมแห่งนี้นะฮะเขาอยู่มาเป็นสิบปีแล้วสิบกว่าปี ปรากฏว่ามีแรงงานต่างชาตินะฮะเข้ามาดูแลรักษาความปลอดภัยหรือว่าเป็นรปภ
อืม
หลายคน
อืม
นะแล้วก็สลับสับเปลี่ยนเปลี่ยนหน้ากันมาทำงานบ่อยมากบางคนพูดไทยก็ไม่ค่อยชัดนะฮะ คนที่คอนโดแห่งนี้เขาก็กลัวกลัวความไม่ปลอดภัยในชีวิตแล้วก็ทรัพย์สินนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เคยได้ยินข่าวว่านายจ้างของบริษัทแห่งหนึ่งที่คอนโดแห่งนี้ว่าจ้างให้รปภมาดูแลที่คอนโดไม่จ่ายค่าแรงทำให้มีแรงงานต่างด้าวลาออกไปหลายคนนะฮะเขาบอกถึงขนาดที่ว่ารปภที่นี่นะฮะ เปลี่ยนหน้ากันเกือบทุกอาทิตย์นะครับจนกระทั่งมีคำถามจากผู้ที่อยู่อาศัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะฮะซึ่งส่วนใหญ่ที่เห็นก็จะเป็นชาวพม่าบ้างนะฮะ คนไทยเนี่ยจะน้อยมากนะครับถามว่าสื่อสารกันรู้เรื่องไหมเขาบอกเลยว่าคุยกันไม่รู้เรื่องเลย นะฮะ
อ้าว
ขนาดแค่บอกว่าให้ช่วยไปเรียกแท็กซี่ให้หน่อยเนี่ยยังคุยกันไม่รู้เรื่องเลย
อ้าว
นี่แหละฮะอันนี้ก็เป็น คนที่อยู่ในคอนโดเขาก็รู้สึกว่ามัน รู้สึกว่าไม่ปลอดภัย
อืม
จำได้ใช่ไหมเมื่อหลายปีก่อนเนี่ยประมาณสัก ห้าหกปีเนี่ย ที่มีคนร้องเรียนว่าไปเที่ยวห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งเนี่ยนะฮะ แล้วก็จะถามทางรปภถามทางไปห้องน้ำเนี่ยรปภก็ไม่รู้เรื่องไม่พูดไม่จา
อืม
เสร็จแล้วเขาก็เลยเอ๊ะทำไมไม่พูดเหมือนไม่ค่อยให้บริการเลย ก็ไปร้องเรียนปรากฏว่ารปภทั้งห้างนั้นเนี่ยนะแรงงานต่างด้าวหมดเลย
อื
พูดไทยไม่ได้เลย
ม
โอ้โห
นี่แหละ
ยกบริษัทเลยนะฮะเข้าไปทำงานที่ห้างนี้ห้างใหญ่ด้วยนะฮะ
เออ
แล้วก็เป็นแรงงานต่างด้าวหมดเลย นี่อันนี้อันนี้อันนี้ก็เป็นอีกความความกังวลใจของคนที่อยู่ในคอนโดมิเนียมนะฮะ เขาก็รู้สึกว่าเปลี่ยนบ่อยเป็นแรงงานต่างด้าวกลัวจะไม่ปลอดภัยด้วยนะฮะ
มา ก็มาจากเพื่อนบ้านของเรานั่นแหละฮะ ก็มากสุดอันดับหนึ่งก็เป็นชาวเมียนมา
อืม
แล้วก็ชาวกัมพูชานะฮะซึ่งองซานซูจีบอกเนี่ยว่าอีกห้าปีจะเรียกชาวเมียนมากลับไปทำงานที่ประเทศหมด
อืม อ๋อ
นะฮะ
ฮะ
ก็อยู่ในช่วงการฟื้นฟูนะฮะที่ประเทศบ้านเขาก็จะมีการมีงานทำแล้ว
ครับ อืมอืม
นะฮะ นี่แหละครับท่านที่จะส่งข้อความเข้ามานะฮะ
ครับ
ได้ค้างคาวทองคำไปเนี่ยนะครับก็คุยข่าวเข้ามานิดหนึ่งนะฮะให้คุยข่าวมาหน่อย
ครับ
นะฮะไม่ใช่พิมพ์แต่พรีมาอาร์ตนะฮะไม่งั้นมันก็จะมีแต่พรีมาอาร์ตพรีมาอาร์ตพรีมา
ลุงหนกตลกอีกแล้ว วงเล็บพรีมาอาร์ตอย่างนี้โอเค
ใช่แต่ถ้าเกิดคุยข่าวได้ก็จะดีนะฮะ
ค่ะ <laughs> ไม่ใช่ลุงหนกตลกอีกแล้วฮะ
คุยข่าวบอกอย่างเช่นเออบอก
บางจากอากาศเย็น
อ่าอย่างเงี้ยโอเค
อืม
บางจากนี่จังหวัดไหน
บางจาก
อย่างเงี้ยผมกำลังจะพูดพอดีเลยว่าเออท่านอยู่ในท้องถิ่นไหนเนี่ยวันนี้อากาศเป็นยังไงบ้าง
เน่เน่เน่
ถ้ารู้อุณหภูมิได้เนี่ยก็โอเคใช่ไหมฮะ
อืม
ก็บอกมา
เอาละเอียดอย่างนั้นเลยใช่ไหมเอาเป็นอุณหภูมิเลยเนาะ
ก็ได้ใช่ก็บอกอุณหภูมิมาได้ก็ดีนะฮะ
ขอเป็นเซลเซียสฟาเรนไฮต์ไม่ต้องแล้วกันเดี๋ยวต้องไปแปลงอีก
ใช่หรือว่าบอกสถานที่ที่จะมีงานปีใหม่หรือว่างานในเดือนธันวาคมนี้นะซึ่งมีอยู่เยอะแยะนะครับก็แนะนำมาได้แล้วก็อย่าลืมพรีมาอาร์ตพิมพ์พรีมาอาร์ตภาษาไทยก็ได้ภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ
อืม
ครับ
อืม
เอาละฮะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่เชิญครับ
ค่ะ